Lao ทีวีแคนาดาวิทยุเสียง Lao นครหลวงโทรอนโตเป็นจังได
ดีใจหลายที่ได้มางานบุญ Wat Lao Buddhavong มีการเสพง่ำคึกคืนหลาย ปรากฏว่านะ ไหมไทยก็เป็นไหมไทยเพิ่นได้มาอุ้มสู้โยนูนให้ พวกเข้ามวลซืนลื่นเรื่องอย่างสุดขีดขันเลย ขอขอบใจหลาย ๆ เด้อ
เจ้า
มีโชคลาภ
อันน่ะพ่อลุงซื้ออย่างเนาะ
สื่อแพง
ซื้อไอ้
วงสมศักดิ์
เจ้าเป็นคณะกรรมการบ่เจ้า
บ่คนมาเที่ยวงานมักมวน
อ๋อ
บ่ขาดจักปี
บ่ขาด
บ่ขาดจักปีมาอยู่นี่30 ปีมาตลอด
ก็ยินดี มีอยากฝากข่าวให้ชาวพี่น้อง Lao ทั่วโลก และก็พร้อมกับ
เจ้า
ชาว Lao อยู่โทรอนโตวัดเวลาวันวัดโทรอนโตบ่เจ้า
เจ้าดีใจที่ได้มาสัมภาษณ์และก็ขอบอกขอบใจหลายๆขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ และ มาคู่ปีมาสดซอย Wat Lao Buddhavong โอเค
เจ้า
บายขอบใจหลายๆ
อะไรก็ขอเจริญสบายดีจาก Lao แคนาดา